ดูความน่ารักของหนูเล็กหลังกลับไปใช้ชีวิตที่บ้านเกิดค่ะ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงตลกที่มีความสามารถมากๆคนหนึ่งเลยสำหรับภัทรวดีปิ่นทอง หรือรู้จักกันนั้นก็คือหนูเล็กก่อนบ่ายค่ะ เป็นนักแสดงตลกหญิงชาวไทยเจ้าของวลีเด็ด ไม่เห็นจะยากเลยกากาจนติดปากติดหูผู้ชมละครสะพายเจ้าสัวกันไปทั่วบ้านทั่วเมืองเลยทีเดียวค่ะ และอย่างอีกอันหนึ่งนั่นก็คือไม่น่ารักเลยอะจากละครแผนร้ายพายหลักนั่นเอง เป็นอีกหนึ่งคุณแม่ลูกหนึ่งไปแล้วล่ะค่ะสำหรับหนูเล็กก่อนบ่ายตลกสาวชื่อดัง จากเมื่อก่อนที่ต้องทำงานนอกบ้านอย่างเดียว ตอนนี้สาวหนูเล็กก็มีหน้าที่เพิ่มมาอีกค่ะ นั่นก็คือรับบทบาทเป็นคุณแม่ค่ะ ที่ต้องบอกว่าการมีลูกชายคนนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยล่ะค่ะ เพราะว่าสาวหนูเล็กแพ้ท้องน้องวินหนักมาก จนต้องหยุดทำงานไปนานถึงสามเดือน ซึ่งไม่นานมานี้ได้ข่าวว่าสาวหนูเล็กกับสามีอย่างเอกวุฒิพร้อมลูกชายอย่างน้องวินเดินทางกลับบ้านเกิดอย่างจังหวัดสงขลามาพบปะกับญาติพี่น้อง และถือโอกาสฉลองวันเกิดครบหนึ่งขวบให้กับน้องวินไปในตัวค่ะ ซึ่งชีวิตของสาวหนูเล็กกับลูกชายก็เป็นไปตามความเรียบร้อย ท่ามกลางธรรมชาติ ได้สูดอากาศที่บริสุทธิ์หนีความวุ่นวายในเมืองกรุงมาพักใจที่บ้านเกิดนั่งคุยกับญาติๆหน้าทีวีเป็นความสุขที่หาได้โดยไม่ต้องใช้เงินซื้อ เอาเป็นว่าทุกท่านมาชมภาพไปพร้อมๆกันเลยค่ะ